เดินป่าหน้าร้อนไปที่ไหนได้บ้าง หน้าร้อนของประเทศไทยอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่นิยมที่สุดสำหรับการเดินป่า แต่ต้องบอกว่าด้วยทำเลที่ตั้งของเรา เราโชคดีที่สามารถเดินป่าในประเทศได้ทั้งปีครับ ถ้าเป็นประเทศเมืองหนาว ฤดูการเดินป่าจะสั้นกว่าเรามาก หลักๆ ก็คือช่วงฤดูร้อนที่ยาวเพียง 3-4 เดือนเท่านั้นครับ หรือเราจะนั่งเครื่องบินไปไม่ไกลมาก ก็สามารถเดินป่าต่างประเทศได้ไม่ยากครับ ที่แรกที่ไปได้ก็คือป่าใต้บ้านเราครับ เอกลักษณ์ของป่าใต้ก็คือป่าดิบชื้นที่เขียวชอุ่ม ป่าใต้มีให้เลือกมากมาย ตั้งแต่เส้นทางไม่ยาก ระยะทางไม่ไกลมาก ไม่รกมาก แล้วก็ไม่มีทากครับ จนไปถึงเส้นทางในป่าลึกที่ให้เราได้ฝึกทักษะการเอาตัวรอดในธรรมชาติครับ ที่ที่ 2 ก็คือภูกระดึงครับ ซึ่งโดยปกติจะเปิดให้ท่องเที่ยวได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ภูกระดึงช่วงหน้าร้อนต้นไม้ผลัดใบ ระหว่างเดินขึ้นภูอากาศอาจจะร้อนและแห้งแล้งสักหน่อย แต่บนยอดภูโดยเฉพาะตอนกลางคืน อากาศเย็นทีเดียวเลยครับ และอีกข้อดีก็คือคนไม่เยอะมาก ที่ที่ 3 ก็คือเนปาลครับ ช่วงเมษายนและพฤษภาคม จะเป็นฤดูใบไม้ผลิที่ประเทศเนปาลครับ และเป็นเวลาที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งสำหรับการ trekking เทือกเขาหิมาลัย อากาศอบอุ่นขึ้น หิมะเริ่มละลาย ดอกไม้เริ่มผลิบาน การเดินทางจากประเทศไทยไปเนปาลก็ไม่ยากครับ เพราะว่ามีหลายเที่ยวบิน และใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงกว่าเท่านั้นครับ ทุกคนมีไอเดียเดินป่าหน้าร้อนที่ไหนอีก มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ